สวัสดีค่ะทุกคน พบกับลุงเด้งป้าไก่อีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะพามาเที่ยวโอเชียนปาร์คกันค่ะ โอเชียนปาร์คนะคะก็เป็นสวนสนุกคู่กับเมืองฮ่องกงมายาวนานมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็หลายๆคนนะน่าจะมาเที่ยวแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเราจะมาอัปเดตกันค่ะว่าด้านในมีอะไรใหม่ๆ และน่าสนใจมาก แล้วก็วิธีการเดินทางตอนนี้นะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะทุกคนนู่นสถานีรถไฟฟ้าโอเชียนปาร์คนะคะ มาจอดอยู่หน้าโอเชียนปาร์คเลยค่ะ ออกจากสถานีรถไฟฟ้ามานะคะ ก็ถึงเลยค่ะ สะดวกมากๆค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปอัปเดตด้านในกันนะคะ ตามมาเที่ยวด้วยกันเลยค่ะ
เราเข้าสวนสนุกกันมาแล้ว โซนแรกที่เราจะไปคือ Amazing Asian Animal ค่ะ โซนนี้ไฮไลท์ก็คือน้องหมีแพนด้า แต่เสียดายจังเลยค่ะ ที่วันนี้มาแล้วไม่เจอ เพราะโซนของน้องปิด แต่ไม่เป็นไรค่ะ ยังมีสัตว์ชนิดอื่นๆ และเครื่องเล่นเปิดให้บริการอยู่ค่ะ ไปค่ะ ไปขึ้นกระเช้ากัน เรานั่งไปประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนั่งเพลินๆชมวิวกันไปค่ะ ออกจากกระเช้าเราก็ตรงดิ่งไปที่โซน Polar Adventure กันก่อนเลย มีทั้งน้องแมวน้ำ ดูสิ ว่ายน้ำโชว์กันใหญ่เลย และที่เราชอบที่สุดน้องแพนกวิน เย้ เสร็จแล้วเราก็ออกมาตะลุยเครื่องเล่นหวาดเสียวกัน บอกเลยนะ สายสวนสนุกชอบเครื่องเล่นมันๆ ห้ามพลาด นี่ Whirly Bird ม้าหมุนลอยฟ้า พาหมุนไปรอบๆ แอบหวาดเสียวอยู่ อ่ะ ยังหมุนกันต่อกับ Left Booster ที่เห็นฟ้าฟ้ากำลังวิ่งอยู่นี่ Active Blast ค่ะ ยืนหนึ่งสุดๆ ก็รถไฟเหาะตีลังกานี่แหละ Hair Raiser ใครมาต้องเล่น ปิดท้ายแบบช่ำๆ ล่องแก่ง The Rapid หลังจากที่เราหมดพลังไปกับเครื่องเล่นหวาดเสียว นั่งกระเช้าลงมาชมโชว์มาสคอตที่มีชื่อว่า All Star Jam โชว์นี้รวมน้องๆมาสคอตสายแดนซ์มาอยู่บนเวทีนี้หมดเลย
現場觀眾，你哋都係我哋嘅 Bubbles。臨走前記。
ตอนนี้เราอยู่ที่โซนโอฮ่องกงในโอเชียนพาร์คนะคะจะบอกว่าโซนนี้นะคะลุงเด้งป้าไก่ชอบมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ
มาทีไรนะก็จะมาใช้เวลาอยู่ในนี้นะ ค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันค่ะ
ใช่ครับผมเพราะที่นี่นะครับถ่ายรูปสวยนะครับแล้วก็เป็นการจำลองบรรยากาศแบบฮ่องกงสมัยยุค sixty นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีขนมอร่อยๆด้วย โอเค เดี๋ยวตามเข้ามาด้านในค่ะ
ไป
เดินเข้ามานะคะ แถวนี้นะคะจะมีร้านขายสตรีทฟู้ดนะคะ ก็มีอยู่หลายร้านนะลุงเด้งป้าไก่เนี่ยชอบอยู่หลายร้านอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเราหาอะไรทานกันก่อนดีไหม
ใช่ครับ
หรือว่าเราจะเดินเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยออกมา
เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศก่อนนะครับเดี๋ยวลุงเด้งป้าไก่จะพามาให้รู้จักกับสตรีทฟู้ดที่ขายในย่านนี้นะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ
ในนี้นะคะก็จะมีม้าหมุนนะคะสำหรับเด็กๆนะคะเล่นได้นะคะ
ครับ
หรือผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะตรงนี้
ครับ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบตึกรามบ้านช่องแบบฮ่องกงสมัยโบราณนะคะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวค่ำๆนะแถวนี้เขาจะเปิดไฟด้วยนะ สวยด้วยแหละ
ครับ ตอนนี้เนี่ยไฟนีออนเนี่ยเริ่มติดแล้วนะครับแต่ว่าบรรยากาศโดยรวมยังไม่มืดพอนะฮะอีกสักประมาณสักยี่สิบนาทีนะฮะเอ่อก็จะสวยมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปเดินไปดูด้านในกันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจอีกบ้างนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ นอกจากนั้นนะคะ แถวนี้นะคะยังมีจุดถ่ายรูปนะ มีแบบทุกซอกทุกซอยนะคะ ถ้าหาจังหวะดีๆ มุมดีๆนะ เก็บรูปได้เยอะเหมือนกันค่ะ
ครับ
ด้านในสุดนะคะก็จะมีรถรางนะคะ เป็นแบบรุ่นแรกๆเลยนะคะ เราก็มาถ่ายรูปได้นะคะ แล้วก็โซนด้านนี้นะคะ จริงๆโซนด้านนี้นะจะเป็นทางที่ขึ้นไป cable car นะคะ ก็ถ้าเราไม่ขึ้น cable car นะ แถวนี้ก็มีที่ถ่ายรูปนะคะ เยอะอยู่นะ หลังจากที่เราซื้อมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แถวเนี้ยเขาก็จะมีโต๊ะให้นั่งนะคะ บรรยากาศก็จะแบบว่าโอฮ่องกงประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิม fish ball กันก่อนนะคะ ในนี้ก็จะมีโอ้แปดลูกเลยอ่ะ ลูกโตๆเลยอ่ะทุกคนนี่ ลูกใหญ่มากอ่ะลุงเด้งชิมไหม
นี่นะครับลุงเด้งป้าไก่เรียกว่าลูกชิ้นแกงเดือดนะครับก็จะเป็นลูกชิ้นปลานะครับต้มกับซอสแกงกะหรี่แบบฮ่องกงนะครับนี่นะครับ
ค่ะ
ป้าไก่ฮะที่นี่ครับลูกจะโตกว่าร้านอื่นๆในเมืองนะ
ใช่
ไปกินตามหมงก๊กหรือย่านจิมซาจุยนะฮะลูกจะเล็กกว่านี้ใช่ไหมป้าไก่เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็นี่ลูกใหญ่มากเลยนะครับนี่ให้ดูใกล้ๆอ่ะประมาณนี้นะครับเขาที่ป้าไก่ชิมรสชาติเป็นยังไงครับ
ก็โดยรวมก็ถือว่าไม่เผ็ดมากนะ
อืม
ก็หอมแกงกะหรี่นะคะ
อืม
ก็คิดว่าเด็กสามารถทานได้นะอันเนี้ย
เขามีซอสให้ด้วยนะครับ ใครอยากเพิ่มความเค็มเพิ่มความเผ็ดเนี่ยมาหาที่นี่ได้เลย
ใช่ค่ะ
คนที่ทานเก่งๆนะครับก็มีเป็นเซต combo แบบนี้ครับผม
ใช่ค่ะ ในเซตนะคะก็จะมีผัดหมี่นะคะ มี fish ball noodle นะคะ และอันนี้อะไรลุงเด้ง
อันนี้เป็นเป็นเนื้อปลาบดนะครับทอดกับพริกหยวกนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสตรีทฟู้ดยอดนิยมของคนฮ่องกงนะครับเวลาไปเดินตามย่านมงก๊กเนี่ยฮะถ้าเป็นร้านสตรีทฟู้ดเนี่ยก็จะเห็นไอเมนูเนี่ยประจำเลยและนี่ก็คือหมึกย่างราดซอสนะครับ
ใช่ ค่ะ จานนี้ก็คือ เจ็ดสิบ เหรียญค่ะ
ใช่แล้วนะฮะเดี๋ยวอยากชิมให้ชมเลยนะครับรสชาติของหมูย่างนะครับ มันจะแบบว่า อืมเค็มๆหวานๆเลยนะครับ
นอกจากที่ลุงเด้งป้าไก่สั่งมาแล้วนะคะ ยังมีอีกหลายร้านเลยนะคะ ทุกคนรู้สึกว่ารอบเก่านะเราจะสั่งเป็นชานมทานนะคะ แล้วก็วัฟเฟิลด้วย
วอฟเฟิลบอกที่นี่อร่อยนะครับ เป็นเจ้าดังจากในเมืองก็คือร้านบัมมี่แพนเค้กนะครับ
ใช่ ก็แวะมาทานกันได้นะคะ โซนโอฮ่องกงเนี่ยกำลังจะเดินขึ้นไปที่ cable car นะคะ รับรองว่าต้องผ่านโซนนี้แน่นอนค่ะ ก็แวะมาทาน snack กันก่อนนะคะ หรือว่าจะขึ้น cable car ก่อนแล้วขากลับลงมานะคะ ก็มานั่งชิลๆแถวนี้ก็ได้
ครับ
นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปต่อที่โซนถัดไปเลยค่ะ นี่นะคะ พอถึงช่วงกลางคืนนะคะ เขาก็จะเปิดไฟนีออนนะคะ สวยๆแบบด้านหลังนี่เลยค่ะ แล้วก็จะมีโชว์เล็กๆน้อยๆนะคะ โซนใกล้ๆกันนะคะ ก็จะมีร้านแบบว่าปาเป้าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถมาเล่นได้ค่ะ แถวโอฮ่องกงนี่คือแบบว่าเป็นหนึ่งโซนยอดนิยมมากๆเลยค่ะ
ชิมสตรีทฟู้ดที่โอฮ่องกงเสร็จแล้ว เราก็ขอมาเดินย่อย ทักทายน้องปลาที่เดอะแกรนด์อควาเรียมกันหน่อย เข้ามาก็ใจฟูอยู่นะ feel เหมือนอยู่ใต้ท้องทะเลจริงๆเลย หรือว่าใครอยากจะมาดินเนอร์กับน้องปลาเขาก็มีห้องอาหารในอควาเรียมนะ ทุกคนคะ ก่อนที่เราจะกลับขอปิดวันแบบฟินๆสักหน่อย กับโชว์น้ำพุสุดตระการตา ที่มีชื่อว่า Vision of Hong Kong และ Soul of the Ocean ค่ะ ขอลาไปด้วยโชว์นี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย